สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ARMA 3 กันนะครับ โดยครั้งนี้เราจะมาจัดกิจกรรมแข่งรถ Storm Trooper กันนะครับ หรือ Star Wars นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างตำรวจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ DP17 นะครับ ขวาบนสุดนี่เลยนะครับ เส้นชัยคือที่ไหน เส้นชัยคือนี่ครับผม สถานีตำรวจอาเทล่านะครับ จะมีไม้กั้นอยู่นะครับ นับเส้นนั้นเป็นเส้นชัยนะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นตากล้องนะครับ นี่ไอเทมใหม่ของเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นกล้องนะครับผมนี่ถ้าผมกดเป็นบุคคลที่1มันก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเราอัดวิดีโอกันแบบบุคคลที่1แบบนี้อาจจะเวียนหัวกันเกินไป เดี๋ยวผมจะอัดมุมนี้ให้นะครับ เดี๋ยวจะขับรถตามให้ แต่ว่าเดี๋ยวช็อตไฮไลท์จะเป็นบุคคลที่1ให้ครับว่าแล้วไม่รอช้าครับ นักแข่งทุกคนขึ้นรถ โอเค ซึ่งไอ้รถคันนี้มันยิงกันได้นะครับ แต่ว่ากติกาของเราคือห้ามยิงกันนะครับ ถ้ายิงกันที่ถูกตัดสิทธิ์
เดี๋ยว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 
ใช่คือรถนี้
เขาบอกให้ขึ้นรถ ใครมาขึ้นรถนี้เนี่ย
นั่นไง ทหารเจ้าทหารไพร่ <laughs> ฟังคำสั่งไม่รู้เรื่อง โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถตามให้นะครับ เดี๋ยวผมยิงปืนขึ้นเป็นไอ้นี่ดีกว่า ขึ้นเป็นสัญญาณเปิดดีกว่า แล้วเดี๋ยวรถขับตามนะ
ไหน
โอเค ปืนเราก็เป็นปืนเลเซอร์นะครับ เข้าเทศกาล Star Wars มากๆ โอเค พร้อมนะครับ ฟังเสียงปืนนะ จิ้ว ไป โอเคครับ เปลี่ยนเป็นกล้องแล้วครับ ไป รถไป โดยเราจะเน้นที่หัวขบวนนะครับผม คันนี้ติดขัดไปแล้ว1คันครับ ไปครับ โอ้โห มันเร็วครับ มันค่อนข้างเร็วนะครับ นี่นะครับ ขณะนี้กำลังสูสีคู่คี่กันเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้มันก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ในความเร็วต้น เป๋ออกข้างทางไป1คันแล้วครับ กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว น่าเป๋อีกแล้วครับ <laughs> ได้ยินเสียงรถไหมครับ เป็นเสียงไอพ่นด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้หัวขบวนครับ หัวขบวนกำลังแว้นเลยครับ จะโดนแซงแล้วครับ หัวขบวน อ๋อ ตอนนี้สูสีคู่คี่กันมากี่คันวะเนี่ย 5 คันนะครับ จ่าฝูงยังนำอยู่ครับ กำลังหาโอกาสพลิกแซง ทราย จ่าฝูงทรายครับ ได้ยินเสียงรถไหมครับ ได้ยินเสียงรถไหมสุดยอดครับ นี่เรามาโฟกัสที่หัวขบวนกันนะครับ ตอนนี้จ่าฝูงยังนำโด่งอยู่นะครับ เปิด GPS ให้ดูดีกว่า จะได้รู้ว่าอยู่ไหน นี่นะฮะ นี่จ่าฝูงพยายามจะบังเลนครับ พยายามจะบังเลนครับ ไม่ให้แซงครับ
หมายเลข717ปกรณ์ครับที่1
โอ้โห จุดหมายแล้วอยู่อีก 9 กิโลนะครับ
ตามมาด้วย ตามมาติดๆครับ DKS Super Extra
โอ้ยมี ผู้เข้าร่วมด้วย
ที่ 3เป็น หมายเลข711คุณโอ
ตอนนี้จ่าฝูงยังหาทางแซงอยู่นะครับ แอบมีลัดนิดหน่อยเฮ้ยอย่าลัดอย่าลัด
ลังท้ายด้วยหมายเลข31ขาหมู
วิ่งบนเส้นส้มเท่านั้นครับ มาแล้วครับหัวขบวนครับ แหมหัวขบวนนี่เขานิ่งจริงครับขับด้วยความนิ่งนะครับ โอ้โหขณะนี้เริ่มทิ้งห่างจากที่2แล้ว
เอาแล้ว
เจอด่าน ห้ามลัดนะครับ
อ้าวด่านเจอด่านครับโอ้ทางซิกแซกครับ การทดสอบการเข้าโค้ง skill เข้าโค้งครับโอ้จ่าฝูงเราทำได้ดีครับทำได้ดี ไม่มีใครติดขัดตรงนี้เลยครับ นับว่าใช้ได้นับว่าใช้ได้ หาทางแซงครับคนนี้หาทางแซงอยู่ครับแซงไม่ขึ้นครับ โอ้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  นี่นะครับ ตอนนี้จ่าฝูงเรายังนำอยู่นะครับ ที่2ก็ไม่ลดละครับหาจังหวะอย่าพลาดละกันอย่าพลาดละกัน <laughs> ที่2เริ่มจี้ตูดมาแล้วครับที่2เริ่มจี้ตูดมาแล้ว สูสีคู่ขี้มากๆครับ โอ้โอ้คันนี้เป็นไรคันนี้เป็นไรโอ้โอ้ โอ้ดิฟดิฟดิฟ โอ้โหเหมือนจะเสียศูนย์เขาน่าจะเสียศูนย์ เราน่าจะใกล้ DP 14แล้วนะครับถ้าจะไม่ผิดหัวโค้งโอ้หัวโค้ง หัวโค้งพิชิต กิ้งไปไหนละไปไหนแล้วหนึ่งคัน อ้าวตอนนี้จ่าฝูงกลายเป็นเอ็กต้าไปแล้วครับโอ้เพิ่งเห็นนะครับ โอ้โอเค สูสีคู่ขี้มากๆครับ เจอโค้งปราบเซียนเลยครับพลิกแล้วครับพลิกอีกแล้ว ตอนนี้จ่าฝูงยังเป็นเอ็กต้าอยู่นะครับตามมาติดๆด้วยอาร์เทมิสนะครับ ตอนนี้ตากล้องเราตามหัวขบวนทันแล้วครับ โอ้โหเข้าดงเข้าดง นี่ครับตามติดชีวิตจ่าฝูงนะครับนี่ครับผม อ๋อมีหลบให้รถตากล้องด้วยครับ รถตากล้องเลยจ่าฝูงแล้ว การขวางทางเล็กน้อยครับ ยากครับที่จ่าฝูงจะเสียตำแหน่งครับเพราะรถทุกคันความเร็วเท่ากันนะครับ อยู่ที่ว่า skill ในการเข้าโค้งแต่ละคนจะขนาดไหนนะครับ วัดกันตรงนี้เลย อ้าวมีการชนเกิดขึ้นครับอ้าว โอ้โหหักหลบรถนะครับมีใครไม่รู้มาจอดรถไว้ โอ้โหพลิกคว่ำขมำหงายนี่เพิ่งเปิดสงครามกันไปชัดๆครับ เดี๋ยวเรามาเช็คจ่าฝูงตอนนี้กันดีกว่าครับ ตอนนี้จ่าฝูงยังเป็นเอ็กต้านะครับตามติดๆมาด้วยอาร์เทมิสนะครับ ถ้าใครเข้าโค้งพลาดนี่ เสียตำแหน่งจ่าฝูงแน่นอนครับ
ดูจริงจังกันมากครับ สังเกตว่า TS นี่
<laughs>
ไม่มีการพูดเลย
เงียบกริบเลยครับ <laughs> ตั้งใจขับกันอยู่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับผม ข้างหน้านี่ก็จะเข้าเมืองอาเทล่าแล้วนะครับสถานีตำรวจเราเป็นเส้นชัยนะครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครคือผู้ชนะนะครับ
ต้องผ่านรั้วไม้นะครับ
ถ้ารั้วไม้ปิดจะเกิดอะไรขึ้นลองคิดดูครับใครจะลงไปเปิดครับ ข้างหน้าครับตัววัดนะครับตัววัดนะครับเส้นชัยเราอยู่ข้างหน้านี่เอง เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วนี่ครับสถานีตำรวจของเราอยู่นี่นะครับ อาจจะยับเยินไปสักหน่อย นี่ครับเส้นชัยเราอยู่นี่เข้าไปแล้วดูไม่ทันใครเข้าไปคนแรก
ผม
เดี๋ยวเรามาดูที่3กันครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหลอยครับโอ้โห เข้ามากันแล้วนะครับครบหรือยังเอ่ย โอเคโอ้โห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 รถกระเด็นกระดอนกันหมดแล้ว
พี่แบงค์
โอเคครับเราก็ได้ผู้ชนะกันมาแล้วนะครับอันดับ1คืออาร์เทมิสนะครับผมและอันดับ2ก็คือเอ็กต้าอันดับ3คือปกรณ์นะครับแต่ว่าชื่อไม่ขึ้นนะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวจะได้รับเงินรางวัลกันนะครับส่วนอันดับที่เหลือก็ได้เงินปลอบใจกันทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาทำสกู๊ปสัมภาษณ์ ที่1กันนะครับเดี๋ยวที่1ขอลงมาหน่อยครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับที่เข้าที่1ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียว <laughs> โอ้จากคลิปเมื่อกี้นี่คือเห็นกันแซงตรงโค้งสุดท้ายเลยนะครับได้เป็นที่1นะครับ โอเค กิจกรรมวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดซับกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมติดตามกิจกรรมดีๆในเซิร์ฟ ARMA 3 ของเราได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมซิก้านะครับถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม